อุ้ยอันนี้มันเซ็นไม่ได้ค่ะ เพราะว่า เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ป่ะมาใครจะถ่าย พี่นอนไหนเสื้อ
เสื้ออยู่นี่
ขอดูก่อน
แล้วไปเด็กวัดชวนเข้าแก๊งอ่ะ
โห
มีอยู่มีอยู่สี่สี
มีสีไหนบ้างขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่เสื้อน้องอุ๋งอิงค่ะ ไม่ใช่เสื้อน้องอุ๋งอิงค่ะ ไม่ใช่เสื้อขายค่ะ ไม่ใช่เสื้อขายค่ะ
ว่าว่าว่าไอเสื้อหมอนอิง
ไม่ใช่เสื้อขายค่ะ ไม่ได้มีไว้ขายค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะแม่
เพิ่นเอามาฝากลูกสาว
วันที่สาม
แมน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 
สามสิบธันวา
ค่ะ
แม่ถ้าลูกเขาลูกอยู่ถ้าลูกเขายิงยิงอยู่
บ้านหนู
เขาชวนเข้าแก๊งเด็กวัด มีอยู่สี่สี
มาคือกันแท้
เธออยู่ฝั่งนู้น
มาคือกันแท้
อ้วนๆแล้ว
ขอดูหน่อย
ขอดูอะไร
ทายกกับสังกะรี
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวค่อยดู
ไปรถเราบอก
สังกะรี
จ้าถ้าลูกอยู่
หลวงพ่อไม่โอเค แคปชั่น
โอ้ไม่ชอบบินเลย
ต้องติดปีกแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะกล้องนี้เมื่อกี้กล้องกล้องพี่หมอนอิง
แก๊งนี้ต้องต้องตื่นเช้า
นานมากเอาใหม่
โอเค
ถ่ายวีโอ
ถ่ายยังครับทนาย เอามาสี่ตัว
เนี่ยเขาบินมาจากสงขลานะ
เอาไง
เอามาสี่ตัวไม่ไม่พอกัน
สี่ตัวก็พอเด้ลดลดให้หน่อยเด้จะเอาอีกไหม หมดเลย
เนี่ย
ก็ได้แล้วห้าตัวแหม ก็ห้าตัวก็ตัวแรกก็ให้แม่ไปแม
ไม่หนูใส่ของแม่
มันมี S มันมี S แหม ก็เอา S มาให้หนูแหม
เอาแม่หน่อยถึงจะได้เหรอ
แม่หน่อยก็ได้ XL แหม
เอาก็หนูใส่ไปแล้วไง XL ตัวนั้นน่ะ
ก็ให้ XL แม่หน่อยไปแล้วก็เอา S
ใส่ไปแล้ว
อีหลาอีหลาคำแพงอีหลาคำแพงของแม่มาทะลุเอ้ยแม่เอ้ยแม่
เอาอีกแล้วบอกเอาอีกแล้วบอก
หนึ่ง
อะไรครบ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 
เออมันนี่บ่เมาคือมันนั้น
ไปลูก
ไม่หนูใส่ไปแล้ว
ฉันก็ไม่มาทุกวันแหละเธอ
เออ
เป็นคนเรียบร้อยตลอดแหละ
มือนั่นกระเป๋าตักจนหาย
รอบหน้า
เอาอย่าเบา
อีหลีแล้ว
สามสิบธันวา
หายนะ
โอ้ยสีท้ายน้ำศิลปินดังแล้ว cover เพลงไหม
ปุ้ย
โอ้
เป็นจังใด
ย เฮ้เฮ้อยู่ไกลๆในเด้อเพื่ออายดังนะ
ลูกสาว
เอาฝาก
ศิลปิน
ขอบคุณครับ
ครับ
เสียว่าเก่งทำไม
ใครจะถ่ายอีกไหม จะไปแล้วนะพ่อฮักละมุน
โอ้เยอะเลยเยอะเลย
เล่นเลย จะหมดแล้วตังค์แจกกันหมดแล้ว
เพิ่นเอิ้นว่อสิบหาอยู่พุ่นน่ะ
สวยจ้า สวยจ้า ยิ้มจ้า
ผู้เบาเสือขาวหมวกแก๊ปนี่มาแต่ไสอะ
พูดเลยเก่งมาก
งามงาม
พอแล้วอันใจ
กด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 กล้องให้หน่อย แต่งกิ้ว
ไปฟันน้ำนม
สามแสน
อุงอิง พ่อนิ่งมากเลย พ่อจะร้องไห้แล้ว เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายบอกได้ครับ ไม่ สวยกว่าเราไม่ถ่ายเราไม่ให้ถ่าย วันนี้มีคนปลอมตัวมานะคะ มีคนปลอมตัวมาไม่ยอมใส่เสื้อลูกสาวมา
เอามาอยู่แต่ไม่ได้ใส่
ใส่ไม่ทัน
ใส่ไม่ได้
เพิ่นเตยก่อน
เร็วโพด
ขอบคุณครับ เอามันเป็นวิดีโอ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอาใหม่นะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อันนี้แก๊งแก๊งแค่บอก
เก่งตัว
เก่งยังก่อน
เก่งแค่วะ
แก๊งบอก
เก่งแค่ว่อง
แก๊งบอกกำลังจะบอกแล้วตอนนี้เพราะมันเป็นแมงแล้วก็เอาแต่ลูกอมมาให้กิน
นี่เก่งเดี๋ยวก็ไม่ปอกด้วยแต่นะ
ไอ้หนุ่มนั่นแน่ ไปเอ้ย
อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะ
จะขึ้นเหนือ
คืนโต้ฟอนตีบ้างหันนี่คือโพดแท้
อืมโนแมนพี่หวาน
เตยละเตยละขึ้นเก้าอี้ฟอนเนาะ
คุณหนู
นานๆทีแม่จะปรากฏตัวนะคะ
แม่จะบอกให้ว่า
เด็กสามคนนี้ดื้อมาก
ใช่ มาหน้าเวทีทุกวันเลย
ใช่ วันที่แม่ไม่มาน่ะ ดื้อมากเลย
แม่ด้วย
วันนี้เรียบร้อยมาก
กลับไปโดนแส่แน่ตาหนาคือด้ามเดี๋ยวอะ อย่าลืมแปรงแก้วนะ ไม่แปลงหรอก แค่มันจะเป็นข้าวโพดแล้วตอนนี้น่ะ
มาเรียงกันเหรอ
มันไม่ได้เรียงเหลือง
เยี่ยม เก่งมาก คุณยายเขินอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
อุ๋งอิงคือขาวแท้
ปีหน้าเจอกันนะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ร้องไห้ทำไม
เจอ
ร้องไห้
อ่ะพี่มอน
กันวันที่สามสิบธันวาไง
เฉยๆแต่ซึ้งมาก
สามสิบไหน
ถ้าไม่จะเจอเบอร์ M
ไม่เอาอ่ะ กินแล้วอ้วน
เขาตัวเล็กเท่าอะไร จะมาเบอร์ M ได้ยังไง XL
บ๊ายบายแล้วนะ บ๊ายบาย
พี่โนมาแม่ น้ำใส ไม่คุยกับคุณครูแล้ว คุณครูอ่ะ
เขาทายว่าเขาสิทายเดียวบอก
เอาเขาเลย
เอาพี่หมอน เอากูได้อยู่กูได้แจกอยู่ข้างหน้านี่แหละ เอา
พ่อ
มาแม่ แม่
เอาโอ้โอ้โหว่าเห็นอุงอิงจะ
โตใหญ่ก็มูยังบัง
ตายห่าแล้วกูลดน้ำหนักอีก
ทำไมมันเหมือนไม่ครบ
มันต้องนอนนะ เนาะอู้นอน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 ไม่ไหวก็ไม่ มันยาวเลย
เอาใหม่ไหมล่ะ เดี๋ยวมองกล้องหน่อย
กล้องไหน
กล้องได้พี่มอนบอก
กล้องไหน
ขอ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 พี่มอนหน่อยนะหนึ่ง
พี่นุพี่นุพี่นุว่าอาบน้ำ
หอมจนปุย
เข้านี่เหรอ
หอมจนกุยวะ
คุยจังแม่
เนี่ย
ขาดพยยุทธ
มีคนอยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> ผู้อยู่ข้างหลังเนี่ย เปิดไฟเพื่อนแน่ผู้อยู่ข้างหลังอ่ะ
พี่พรพี่พรพี่พรมาอาบน้ำ
เปิด เปิดไฟให้เพื่อนแน่เปิดไฟให้เพื่อนแน่
โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบา
อ
ย
เก็บ่ได้
า
เก็บได้
เอาไปเลยไม่ใช่ของเรา
จะบอกให้ว่าพี่ม่อนเนี่ยไปชนแก้วกับสาวหน้าห้านแล้วโดนสาวหน้าห้านแก้มด้วยนะพี่ กลับไปพี่ อย่าให้อยู่บ้านดีเลยนะออกไปนอนข้างนอกเลยเชื่อหนู
มี S M มี L มี XL จริงเอาแล้วเห็นบ๊อบเห็นบ่ล่ะ
เอาก็หนูใส่ไปแล้วไง
เอาตายห่าละกูวันนี้ ก็ XL สอง XL ก็ให้
แค่หมอนทอง
ก็ให้พ่อเอกกับแม่หน่อย แล้วก็
ไปนั่งบน
ดอกไม้หรือหน้าที่บาน
อีเดสั่งไหมเออแต่ใส่ดีนะ น่ารักนะใส่มันน่ารักนะ
เชื่อเลยว่าอันเนี้ยเป็นวิดีโอ
ชมเยอะมากเลย
ไปแล้วนะ บายบา
บ๊ายบ
ย เดี๋ยวเจอกันวันที่สามสิบเด้อ
หมอนเองอยู่นี่นะ
พี่หมอน
พี่แองจี้ด้วย
นี่มองนอนแท้จ้า
พ่อเอกแม่หน่อยครบเบิร์ด
ที่เดิมที่เดิมนะ
ไม่ได้แน่
เอาเฮ
ป้าเดี๋ยวไปส่งหนูอยู่รถก่อน
เอาไปเฮอยู่รถ
ไปเลย